เจ้าของร้านเกมฝ่าฝืนเปิดให้บริการ ก้มหน้ายอมรับผิด บอกไม่มีเงินจะกินแล้ว เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานในจังหวัดเชียงใหม่ ยังคงเข้มงวดจับกุมผู้ฝ่าฝืนเคอร์ฟิว ล่าสุดสามารถจับกุมผู้ฝ่าฝืนได้ทั้งหมดจำนวน 47 ราย มากสุดอยู่ในพื้นที่สภ.เมืองเชียงใหม่จำนวน 10 ราย โดยผู้ถูกจับกุมทั้งหมดไม่มีเหตุจำเป็น โดยมีหญิงคนหนึ่งให้เหตุผลว่าคิดถึงแฟน ส่วนบางคนบอกว่าอยู่บ้านเหงา ต้องการออกไปหาเพื่อน นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอสันทราย และตำรวจสภ.แม่โจ้ยังเข้าจับกุมร้านเกมและอินเทอร์เน็ตตำบลหนองจ๋อมอำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ หลังได้รับรายงานว่าลักลอบเปิดให้บริการแก่เด็กและเยาวชนในพื้นที่ ซึ่งเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ โดยขณะเข้าจับกุมพบว่าบริเวณด้านหน้าร้านปิดประตูไม่เปิดให้บริการ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่เดินเข้าไปด้านหลังร้าน พบนายภาคินอายุ 42 ปี แสดงตัวว่าเป็นเจ้าของร้านดังกล่าว และพบเด็กเยาวชนชายหญิงจำนวน 5 คนกำลังนั่งเล่นเกมออนไลน์ในลักษณะเปิดให้บริการตามปกติ แต่ไม่มีการเปิดผ้าม่าน เพื่อป้องกันบุคคลภายนอกมองเห็น เจ้าหน้าที่จึงให้เยาวชนรีบกลับบ้านก่อนเวลาเคอร์ฟิว พร้อมจับกุมตัวนายภาคินดำเนินคดีในข้อกล่าวหากระทำการอันเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ ที่มีคำสั่งให้ปิดร้านเกมร้านอินเทอร์เน็ต พร้อมยึดของกลางเป็นคอมพิวเตอร์ 5 ชุด นำตัวผู้ต้องหาส่งให้พนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรแม่โจ้ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย ผู้สื่อข่าวได้เข้าตรวจสอบที่ร้านเกมดังกล่าวพบว่าปิดให้บริการไม่ได้เปิดให้บริการอีก ขณะที่นายภาคินเจ้าของร้านที่ประกันตัวออกมาได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ยอมรับได้ฝ่าฝืนเปิดให้บริการจริง แต่ก็ให้เหตุผลว่าจำใจต้องฝ่าฝืนเพราะไม่มีเงินจะกิน นับตั้งแต่มีคำสั่งปิดให้บริการทำให้ไม่มีรายได้ ขณะที่ยังมีหนี้สินที่จะต้องจ่าย ทั้งค่าผ่อนรถ ค่าอาหารการกิน และค่าใช้จ่ายในครอบครัว จึงจำใจต้องเปิดหวังหาเงินเลี้ยงครอบครัว ส่วนความผิดที่ถูกจับกุมก็ยอมรับ และพร้อมที่จะรับโทษตามที่กฎหมายกำหนด ส่วนหลังจากนี้ไปก็คงจะต้องปิดให้บริการตามคำสั่งและจะไม่เปิดอีก ขณะที่ตำรวจสภ.แม่โจ้ระบุ ขณะนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานก่อนส่งฟ้องต่อศาลภายใน 15 วัน ขณะที่ผู้ต้องหาได้รับอนุญาตให้ประกันตัวในชั้นสอบสวน